รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ ก็รักเธออยู่ยัง อยู่ยัง ได้ยิน ว่ารักเธอมาแค่ ได้ยิน เข้าใจ ได้ยิน เข้าใจ ได้ยินแล้ว เข้าใจแล้ว รักไม่ยอม เปลี่ยน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขกับความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นและพวกเราผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่มีอะไรมายับยั้งเราได้เพราะความสำเร็จกำลังรอพวกเราอยู่ทุกคนครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ happy สวีวีวี พบกับพี่ต้นครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ติ๊กชิโร่ด้วยครับ